ดอกเอ้ย ห้องห้า ห้องห้ากรี๊ดดังกว่าเพื่อน10 คะแนน ห้องห้าใช่ไหม ที่เล่นเมื่อกี้เนี่ยเล่นเมื่อกี้ ดอกเอ้ยเจ้าดอก ใบกะเพรา แน่แล้วม.3/9ต้องแสดงแล้วเอ้ยหัวหินละเป็นถิ่นที่หอยปูปลาทุกคน สการัง
หัวหินเป็นคน
คนมีสตางค์ เป็นคนมีสตางค์ไทยจีนฝรั่งมานั่งตรงนี้ไทยจีนฝรั่ง
ท็อป 9 จะมาในท้องเรื่อง Wallfield Fire
ครูเพิ่มเนี่ยเก่งภาษาอังกฤษมากอ่านชัดเจนมาก
ผู้กำกับการฝึกซ้อมนะครับท่านอาจารย์สุทนศรีเกษตรธนากุล
หัวหน้ามาเองหัวหน้ามาเอง
และคุณครูเฉลารัตน์สินจะไม่ใช่นะครับโทษที คุณครูสมปองอึ้งสกุล
หัวหน้าห้องสั่งแล้วครับหัวหน้าห้องสั่งเลยครับ
มาแล้วเจ๊มา
ห้องเก้าตรง
เคลียร์ลูกน้องหน่อย
ดีมากร้องเพลงเลยครับร้องเพลงเลย
เจ้าของยังไม่รู้เลยมันแสดงเรื่องอะไรอะไร วอเตอร์อะไร เอามา
มีเนื้อนางเดอด้วยมีเนื้อนางเดอด้วยโอ้ เริ่มแสดงครับจับเวลา
ห้องที่เหลือนะครับ ถ้ามี ซาวหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ต้องใช้เทคโนโลยีนะครับให้มาติดต่อล่วงหน้านะครับ
เกือบเอาของมันไปโยนถุงเลย
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้นะครับเรามีการแข่งขันดนตรีลูกทุ่งณจังหวัดสระบุรี เอาเลยครับขอเชิญทุกท่านร่วมแข่งขันใน ครั้งนี้ได้
รถเมล์ รถนี่รถส่ง ลูกเสือเนตรนารีมาค่าย ทะเบียน น่ากลัวนะครับ
ดูเหมือนว่าวันนี้นะครับมีผู้แข่งขันทั้งหมด2ทีม เรามาดู ความเลิศหรูอลังการของทั้งสองวงได้ ใจเย็นๆนะครับทุกท่าน อย่าเพิ่งรีบตีกัน เรามาเข้าการแข่งขันกันเลยดีกว่าขอให้ทุกท่านกลับที่ประจำที่ด้วยครับ
5, 4, 3, 2, 1.
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ เราอยู่ในการแข่งขันลูกทุ่ง
ระวังไฟนะ
ที่จังหวัดสระบุรี ต่อไปจะเป็นการแข่งขันของวงแรกมาจากจังหวัดอะไรขอเสียงหน่อย สุพรรณบุรีพร้อมไหมจ๊ะ
ลูกทุ่งโอท็อปไหมเนี่ย
One two three
กองร้อยพิเศษนะครับ เตรียมตัวการแสดงต่อไปแล้วครับเตรียมตัวแล้วครับกองร้อยพิเศษครับการแสดงต่อไปนะครับเตรียมตัวเลยครับ เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
เปาวลีเราจัดเต็มมาก ห้องอื่นร่วมเต้นได้ด้วยนะครับ
ระวังไฟนะครับ เปาวลีระวังไฟนะจ๊ะ
ให้คะแนนห้อง4ห้อง5ห้อง9ห้อง7แค่นั้นแหละ7 7 7 6เลย โอ้นักร้องเสียงดีมากนะคุณเพิ่มนะ ร้องเหมือนพุ่มพวงเลย
พุ่มพวงกับชาติมาเกิดครับ
ฮะแล้วไมค์เขานี่ไวมากเลยไมค์เขาอะ
ไวเสียมากครับไม่ราคาเห็นบอกว่าราคา2 ล้านกว่าครับ
แพงกว่าเรานะ
โอ้ย 10 ล้านครับ10 ล้าน
โอ้โห
2 ล้านมันถูกไปครับ
เสียงก็เหมือนพุ่มพวงนะไมค์ก็สุดยอดนะครับ
ปาวลีครับไม่ใช่พุ่มพวง
ไมค์ลอยคือลอยมาลอย อ๋อปาวลีเหรอ แดนเซอร์นี่มาจากบางเสร่โดยเฉพาะนะครับโอ้โห โอ้โห
อ้าวขอเสียงตบมือให้วงแรกหน่อยครับ ต่อไป
ทีมไหนครับ
เรามาดูทีมต่อไป
ทีมอะไรครับ
ระวังไฟนะครับ
ทีมต่อไปมาจังหวัดอะไรจ๊ะ จังหวัดอะไร จังหวัดอะไรนะ
พิธีกรดุเหลือเกินวะ
โคราชพร้อมไหม
จะดุไปถึงไหนวะเนี่ย
ดูเหมือนยังไม่พร้อม ไฟระวัง
พร้อมนะ ทีมนี้นะครับ
One two three
เพลง โอ้โหนะครับอย่าปล่อยให้เครื่องลอยนวล
กรีดได้กรีดได้กรีดหน่อย
ก๊อตจักรพันธ์มาเองงานนี้ โอ้ ยอดไปเลย ก๊อตจักรพันธ์ใส่เสื้อสีแดงมาแล้วใช่ไหมครับโอ้โหถือไม้พิเศษมาด้วย ร้องเหมือนก๊อตมาก
ประกาศทั่วราชอาณาจักร
นักร้องเสียงดีมากครับ
แต่ใบหน้าเหมือนชูศรีนะครับ
ชูศรีเชิญยิ้ม
เก็บรางวัลได้นะครับ
ใช่ครับ
เหมือนชูศรี คนจะร้องเหมือนมากกันนะ เสียงเหมือนก็จักรพันธ์มากเลย โอ้สุดยอดไปเลย สังเกตมือกีตาร์นะครับเล่นอยู่คอร์ดเดียวทั้งเพลงเลยครับ อยู่คอร์ดเดียวเฮ้ยมือทำเป็ดมือทำเป็ดมันเป่าเฮ้ย มือทำเป็ดมันเป่าสุดยอดมากเลย ทำเป็ดทำเป็ด เฮ้ย เฮ้ย ทำเป็ด เมาส์หลุดเนี่ยเมาส์มันหลุดเนี่ย มือคีย์บอร์ดมันกดแหลกเลยครับ กดแหลกลานครับมือคีย์บอร์ดโอ้โหสุดยอด ดูมือฉาบมันตีฉาบฮะไม่ได้เข้าจังหวะเลย ทำเป็นในเป่าแหลกลานเลยครับโอ้โหแก้มตุนเลย แต่รับอายเลยเนี่ยเป่านะบอลอายไปเลยเนี่ยทำเป็นเนี่ย มือเบสนะครูวุฒิอายครูวุฒินั่งโอ้โหมันได้ไงวะกูเล่นไม่ได้อย่างนี้เลย เอาพร้อมกันจะปล่อยให้เธอลอยนวล เมื่อกี้แดนเซอร์มาจากบางสะเลนะครับชุดนี้มาจากบางสลับนะครับ ชอบนักร้องมากร้องเสียงมันก็มากเลยคุณเบิร์ต
ไม่ใช่บางสลับครับนี่ซอยลิเกครับ
อ๋อแปดริ้ว
แปดริ้วนี่เองครับ
ซอยลิเกนะ
หน้าเหมือนก๊อตไหมครับ
เหมือนเลย
ชูสีชูสี
ชูสีเชิญยิ้ม
จบไปแล้วนะครับกับการแข่งขันครั้งนี้ ต่อไป เราขอเชิญเสี่ยต้าพ่อค้ากะหรี่ปั๊บแห่งสระบุรี มาให้เกียรติมอบรางวัลแก่ผู้ชนะด้วยครับ
เสียแล้วนะครับ
เสี่ยต้าครับพ่อค้าสระบุรี
คุณคือโคบาน
โอ้โห เสียใหญ่เว้ยเสียใหญ่เสียใหญ่ใหญ่มาก โอ้โหเสียที่ใหญ่มาก
เสียครับ
เข้าใจหาตัวแสดงมาเล่นเลย
ต่อไปขอเชิญกรรมกรครับไม่ใช่ครับกรรมการเอาขำหน่อย ไม่น่าเล่นเลย เอากรรมการมาหน่อยครับ
โอ้เสียนี่มากน่ากลัวมาก มีมือปูนมาด้วยไอ้มือปืน เสียดูมันเดินมาด นะ เหมือนไอ้เป้เลย
เสียนี่
เหมือนไอ้เป้จริง
มาครบเลยนะครับเบาหวานความดัน คอเลสเตอรอล
ขอเชิญทั้งสองทีม
เหลือเวลาอีก1 นาท
โอ้
ี
ใจเย็นครับโชว์ดีๆมีให้ดูน้อย เยอะครับทุกห้องโชว์ดีหมด คุยกับใครวะ ไม่น่าเล่นเลยกู เอา
สรุปได้ยัง
และคะแนน ทั้งสองทีมได้คะแนน เสมอ ฮัลโหล
ก๊อตไม่ยอมไว้ก๊อตไม่ยอมก๊อตไม่ยอม
ว่าไงนะครับ ว่าไงนะครับ จริงเหรอครับอ้าวเป็นไปได้ยังไง
ไอ้ชูสีไม่ใช่ก๊อต
ฮะเปียต้าเป็นโจร
เซต้าเป็นไรนะเป็นตุ๊ดเหรอ
เสียต้าเขาไม่ได้ค้ากะหรี่ปั๊บครับเขาขายยากับค้า เขาเป็นโจร เลยทำให้การแข่งขันครั้งนี้ไม่มีเงินรางวัล ใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆ
หมดเวลา
ข้อคิดนะครับการแข่งขันไม่จำเป็นต้องมีผู้แพ้หรือผู้ชนะขอเพียงสร้างความสุขให้แก่ผู้ดูก็เป็นการแข่งขันที่สุดยอดที่สุดแล้วครับปรบมือ
ปรบมือให้กับการแสดงของทัพเก้านะครับ โอเค อ้าวหัวหน้าสั่งแถวเลยครับ